สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ วันนี้กลับมาพบพ่อกับหอยก้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอาสวัสดีครับหอยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอๆกับหอยก้อยเก้าค่ะกับวันที่14ธันวาคมพศ2567ค่ะ
วันนี้มาเปิดแบงค์จากรายการครับหอยก้อยมื้อนี้
มี 2รายการค่ะ
ป๋าตัวแรกคืองามสิหอยก้อยเป็นยังไงครับไอ้ สถานะเพิ่น
แม่สูงเป็นแม่สูง147ค่ะท้องกับ
สูง 147
ค่ะท้องกับพ่อเจ้าใหม่ค่ะ
สถานะทองกับเจ้าใหม่นอนวะ
ค่ะ
นี่ครับปลาสูง147ทองกับเจ้าใหม่ครับพี่น้อง มานี่จุดเด่นมันมีอย่างเนี้ยหอยก้อยตัวนี้
ตัวนี้ยาวค่ะ ตัวนี้
เงาหนาอ่างลึกเนาะ
ยาวหางงามค่ะ
นี่ครับเบิ้งบางตาก่อนพี่น้องเป็นกล้วยสายได้ครับหอยก้อยนี่
สายอุทัยลอยค่ะ
เป็นกล้วยสายอุทัยลอยนะครับปาดบางตาไหมหอยก้อยนี่ จะกิโลหอยก้อยนี่
10 โลเลยค่ะ
บางตา10 กิโลครับเบิ้งเอิกหนาวเผายันๆเลยหอยก้อยตัวนี้ปาดมึงข้างเผิงนี่เดียวพี่น้องมึงข้างเผิงครับ ข้างเผิงยังยันอยู่หอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ท้องกับเจ้าไม่จักเดือนหอยก้อยนี่
พอได้หาเดือนกว่าค่ะ
ท้องได้5 เดือนกว่านะครับเอาจูนพี่น้องหอยก้อยเฮา นี่ครับ เบิ่งลำชิงลำโตดีๆครับนี่เบิ่ง เอาจัดทางง่ายพี่น้องเบิ่งในหอยก้อยเฮาป๊าด เบิ่งครับ จึกนี่ครับป๊าดเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ของยาวๆใหญ่ๆหอยก้อยมาเปิดแบงค์มาดิครับ สูง147บวกลบ มันก็ได้รู้ไหมยังโตหอยก้อย
รวมว่าเรา2ตัวค่ะ ตัวที่3ในท้องค่ะ
ตัวที่ 3ไปทองกับพอเจ้าใหม่มันมาหอยก้อย
พ่อก็พอเจ้าไม่ได้หาเดือนกว่าค่ะ
มีเอกสารครบรอบเนาะ
เอกสารครบค่ะ
นี่ครับป๊าดของอยู่สวยงามครับพี่น้อง เมืองไทยครับเอาวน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 ครับ เมืองไทยนะครับ เมืองไทยครับยังมาสะท้อนแสงครับพี่น้องเมืองไทยงามๆครับ นี่ครับถ่ายสวยๆเลยพี่น้องป๊าดถ่ายว่าบอกสมโอได้ก่อนเนาะป๊าดพ่อยหางมาก่อยคืองามครับตัวนี้ จุดเด่นพ่อยหางไงเดียวก่อยป๊าดเบิ่งครับเบิ่งนี่ครับ บาดี้เปิดไปราคาได้ครับเหมือนห้อยก้อย
เปิดไว้75,000ค่ะ
75,000 บาท สนจิตสนใจคุ้ยแม่นี่ให้แต่พี่น้องคนอยากโทรเข้ามาสอบถามเลยก้อยฝากเบอร์โทรได้ไหม
0963766140ค่ะ
0963766140เอาไปก้อยยุงวนข้างคนเฮาไปยืนว่างามมาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวตั้งจัดทาไหมครับ ครับของงามๆพี่น้องมาเปิดแบงค์ครับพี่น้อง นี่ครับป๊าดมึงครับมึง ของเงาๆครับพี่น้อง นี่ครับป๊าดเงาดีครับพี่น้อง นี่ครับ เงาดีครับป๊าด เงากว่านี้ไปเบิ้งยังก็ห้อยก้อย
ไปเบิ่งรถไฟค่ะ
อันยาวกว่านี้ไปเบิ้งรถไฟมันห้อยก้อยว่าครับนี่เปิดไว้ 75,000 บาท พาเทียบพี่น้องมันอยากเขามาชมควายนี่เขามาใส่ปานได้ห้อยก้อยมานี่
มาบ้านหนองบอตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เส้นไปเมืองสวงสุวรรณภูมินะครับเนาะนี่ครับของดีๆงามๆมาเปิดแบงค์ครับเป็นกล้วยสายอุทัยลอยครับตัวนี้ห้อยก้อยมาเปิดแบงค์ครับ จุดเด่นตัวนี้บางตาดีเขาตัวคอนสอนนี่น้อยก้อยวันนี้เอิกนะเผาอย่างงี้รับประกันทองน้อยก้อย
รับประกันทองค่ะตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ
รับประกันทองเอกสารก็ครบ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้ถือเอกสารน้อยก้อยเนาะ
ไม่ได้ถือค่ะวันนี้
เอาจงวนมางามๆเหมือนมึงครับ นี่ครับอ๋ออย่างงามเลยพี่น้องครับนี่ครับ ของสวยๆครับวันนี้เบิ้งชิปนนน้อยๆเนาะให้ก้อยเนาะ แม่ทองครับรับประกันทองครับตัวนี้ครับ ส่วนสูง147ครับตัวนี้ นี่ครับของเงาๆเลยครับพี่น้องเงาก็นี่เบิ้งรถไฟเลยครับพี่น้อง สนใจกับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ0963766140ครับเอาไปเบิ้งแม่ที่2คนต่อครับวันนี้ อันนี้เป็นจังไหนหอยก้อยนี่ครับ
อันนี้ลูกไส้ฟ้าประทานค่ะ
เป็นตัวผู้
ตัวผู้รอค่ะ
ตัวผู้รอเป็นลูกไส้ฝ่าประท่านครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับลูกไส้ฝ่าประท่านครับป๊าด เบิ้งกันครับพี่น้องป๊าดนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นลูกไส้ฝ่าประท่านจุดเด่นมันเป็นได้หอยก้อยตัวนี้
ตัวนี้แข้งขาใหญ่เขาใหญ่ค่ะ
ป๊าดโค่นเขานี่เห็นว่า กำไม่หุ่มตัวนี้น้อยก้อยนี่ป๊าดโค่นเขางี้นะครับเบิ้งครับเอาหนาเขาไว้มึงน้อยก้อยเขาป๊าด
แม่นค่ะ
ลูกไส้ฝ่าประท่าน
แม่นค่ะ
จุดเด่นคือ
แข้งขาใหญ่
ดูโค้งสางไงครับมึงแข้งขากับบักไงเลยครับพี่น้องป๊าด เอิกหนาวเผาไงครับเนาะแต่ว่าผมมักตัวนี้นะครับพี่น้องจุดเด่นคือเขาไงนะครับวันนี้อายุจะเดือนหอยก้อยวันนี้ครับ
17 เดือนค่ะ
อายุ17เดือนสูงเท่าไหร่หอยก้อยนี่
สูง138ค่ะ
สูง138นะครับเนาะ เพื่อนๆเป็นสายสะพายองค์ครับนี่ครับเมืองไทยครับอันนั้นไปกินอาหารดีๆนี่เดินประกวดได้ที่หอยก้อยตัวเนาะ
เดินประกวดได้ค่ะโครงสร้างใหญ่ค่ะตัวนี้
โค้งสางไงครับตัวนี้ครับ ครับหนาเขาอีกแล้วหอยก้อยเขา นี่ครับเมืองป๊าดครับ จะถามง่ำเมืองเนี่ยหอยก้อยพี่น้องเมืองเนี่ยลูกไส้ฝ่าประท่านนะครับพี่น้องนี่ จุดเด่นตัวนี้ผมว่าบ่ผิดหวังดีพี่น้องผู้ใดกำลังหากล้วย โค่นเขางี้ครับเป็นกล้วยสมัยใหม่นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับป๊าดยืนงามนะครับพี่น้องมึงครับ สูง138น้อยก้อย
แม่นค่ะ
เป็นลูกไส้ฝ่าประท่านครับพี่น้องป๊าดสุดจัดเลยครับ ผมมักจะโค่นเขาเหรอพี่น้องมึงครับครับ โค่นเขาสมัยใหม่ครับนี่ครับ หน้าตาดีครับ ตาแต้มแก้มจำดีป่ะมึงครับพี่น้อง ผมอ่อนซ่อนแต่โค่นเขาเหรอพี่น้องเขาไงเนาะ บัดนี้ลูกไส้ฝ่าประท่านนี่ห้อยก้อยเปิดไปราคาได้เนาะครับบัดนี้ครับ
เปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาท
ค่ะ
แม่พี่น้องเอ้ยของดีราคาถูกครับพี่น้อง บ่ผิดหวังหรอกพี่น้องกล้วยตัวนี้เปิดไป69,000 บาทนะครับเนาะ เป็นกล้วยสีดอกเหล่างามหน่อยก้อยถ่ายเปิดดีเนาะ นะครับ โอ้งามนะพี่น้องกล้วยตัวนี้งามนะครับตรงนี้ สนจิตสนใจฮะเทียพี่น้องมันอยากฟังราคาแล้วห้อยก้อยมานี่
เปิดไว้
เบอร์โทรไหมครับ
69,000ค่ะถ้าเบอร์โทรกับ 0963766140 ค่ะ
0963766140มาให้ก้อย
ค่ะ
ID ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันบ่
อันเดียวกันค่ะ
ถ้าจะพี่น้องมันอยากเขามาชมกล้วยเดี๋ยวห้อยก้อยมานี่เขามาบ้านได้มานี่เฮา
มาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสำนักเมืองสวงสุวรรณค่ะ
อ่ะถอยขาลังจังเลยห้อยก้อยเฮา นี่แหละครับป๊าดเบิ่งนี่ครับก้มงามครับเบิ่งนี่ ก้มหน้าลงจังน้อยห้อยก้อย นี่ครับเบิ่งโคนเขาอย่างเงี้ยเลยครับพี่น้องของที่สวยงามๆครับนี่ครับ สวยนะครับเบิ่งนี่ เรียงโค้งสางวัตถุพอตุนพี่น้องเป็นกล้วยที่โค่นเขาใหญ่ กระดูกแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเฝ้าทิปโทรศัพท์โทรเข้ามาสอบถามหอยก้อยนะครับเด้อ0963766140เอากล้วยแม่เผือกพี่ไปใช้หอยก้อยเข้ามานี่ เอามากล้วยแม่เผือกพี่ไปใช้แน่หอยก้อย
ที่ประทางสุพรรณบุรีค่ะ
ขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะเดี๋ยวจัดส่งให้มาหอยก้อยมามื้อนี้
แม่นค่ะได้ขึ้นรถค่ะ
ครับนี่ครับ นี่ครับป๊าดมื้อนี้ครับของเงียบงามนะครับ นี่ครับเบิ่งครับลูกไส้ฝ่าประท่านครับเปิดไว้ที่ 69,000 บาท สนจิตสนใจกล้วยตัวนี้ก็อยากได้ไปคุ้มฝูงน้ำน้อยก้อยอยากได้เป็นกล้วยไป พอพันธุ์ครับนี่ครับ จุดเด่นมันคือเขาใหญ่เลยครับตัวนี้ครับจุดเด่นเขาใหญ่แล้วก็อัตลักษณ์ดีครับโค้งสางใหญ่ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ